ช้าไปไหม ที่จะหัดทำดอกไม้สำหรับวาเลนไทน์ค่ะ ด้วยอุปกรณ์แค่อย่าง3อย่าง ฟองดองสีแดง ของลินก็ได้ ที่หาง่ายหน่อย ถุงแก้วห่อขนม ไม้จิ้มฟัน กรรไกรมาเริ่มทำกัน ปั้นฟองดองออกมาเป็นตุมๆแบบนี้ เป็นแกนกลางของดอกไม้นะคะ แล้วก็ทำเล็กๆกลมๆเล็กๆแบบนี้ ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 9 กลมๆนะคะ เริ่มทำ มาวาง ถุงแก้วแล้วก็กดตัวฟองดองที่เราทำกลมๆไว้นะคะ แต่ไม่แบนแต่นะ เอานิ้วรีดปลาย ให้ปลายมัน บางเบาขึ้น เห็นไหมคะทำให้ครบทุกกลีบเลย เดี๋ยวเรามาประกอบกัน ใครจะเอาไว้แต่งกับเค้กคัพเค้ก หรือกล่องขนม สำหรับเข้าธีมวาเลนไทน์นะคะ จัดมาจัดมาไม่ยาก ดอกหนึ่งใช้เวลาไม่นาน ทำจริงๆนี่สามารถที่จะ ทำเต็มหน้าเค้กได้เลย มาลองทำกัน แค่นี้เอง กดลงไปกดลงไป แล้วก็เอานิ้วคลึงรอบครึ่งรอบๆเลยนะ ครึ่งวงกลมก็พอไม่ต้องทำทั้งอัน คัตเตอร์ ดอกไม้ไม่ต้องมีครับ ถุงแก้วก็พอ น่าจะหาง่าย เราน่าจะมีเก็บไว้สำหรับการใส่ขนมแพ็คขนมอยู่แล้ว ไม้จิ้มฟันทุกบ้านน่าจะมี ฟองดองหาซื้อง่าย เดี๋ยวนี้มีเกือบทุกร้านละ มารีดกลีบเสร็จแล้ว เอามา1อัน เอากลีบห่อเข้าไปค่ะ ห่อแกนที่เราทำไว้ทบกัน เห็นไหม ตรงนี้ต้องทบกันนะ แล้วก็บีบก้านพอให้เราจับได้ มากลีบที่2ค่ะ โอบไปเลยค่ะ วงแรกนะคะ3กลีบ เอากลีบแรกซ้อนเข้าไป อย่างนี้ให้ดูมันซ้อนกันอยู่เห็นไหมนี่ ทีนี้ก็พับมา สำหรับ3กลีบแรกนี่ก็เอาหุบๆหน่อยก็ได้นะคะ ชั้นต่อไปค่ะ นี่เลย พาดไปเลยค่ะ ในการซ้อนกลีบนะคะ พับคือตัดทับไปที่ครึ่งหนึ่งของกลีบแรกที่เราทับไว้ แล้วก็พอกลีบสุดท้ายก็ซ่อนเข้าไปในกลีบแรกอีกทีหนึ่ง ได้อย่างนี้แล้ว เสร็จแล้วในชั้นสุดท้าย ถ้าเราต้องการให้มันบาน ปลายกลีบบานๆออกเหมือนกุหลาบจริงๆนะคะ มา พอเรารีดเสร็จอย่างนี้ ไม้จิ้มฟันมา ม้วน ปลายกลีบเข้ามานิดนึง อย่างเงี้ย ให้มันงอนๆแบบเนี้ย มาม้วนปลายกลีบม้วนปลายกลีบ นี่ ทำทุกอันเลย 3 กลีบได้ 5 กลีบได้ แล้วแต่ชั้นที่เราต้องการให้ดอกเรากว้างขนาดไหนนะคะ เวลาเริ่มตรงนี้ เริ่มฝัดหว่างกัน ทับไป แปะเข้าไปนะคะ ถ้าเราทำต่อเนื่องนี่ กลีบเขาจะยังเปียกๆอยู่ เราจะสามารถที่จะ ติดเข้าไปได้เลย แต่ถ้าใครที่ทำช้า แล้วมันไม่ติดนะคะ ใช้น้ำเปล่าเป็นกาวนะคะ นี่ ได้กุหลาบแล้ว ต้องการวงใหญ่แค่ไหน มันแล้วแต่จำนวนกลีบที่เราซ้อนเข้าไปในกลีบนะคะ ไม่ต้องเทพมาก ถ้าเอาเทพๆเลยลองหาในเน็ตได้ ถ้าเราดูยังไม่เต็มวงเติมได้ เติมดีกว่า วิธีเทพๆก็มีแต่อาจจะยากไปไม่ทันเวลานะคะ พรุ่งนี้จะวาเลนไทน์แล้ว เอาไอ้นี่ดีกว่าง่ายดี นี่ สวยได้ง่ายๆ ทำกินได้ทำขายได้ เติมเข้าไป คร่าวๆก็ประมาณชั้นที่1 1กลีบ ชั้นที่2 3กลีบ ต่อไป5 กลีบ แล้วก็7กลีบ แล้วก็9กลีบนะคะ แล้วแต่ว่าเราต้องการให้ดอกไม้เราใหญ่แค่ไหน ดูชัดๆเห็นไหมนี่